<laughs>
อีแม่
บ่ปากบ่ปากบ่ติงซั้นเดะ <laughs> โอ๊ย
หาของหาหินขูดมีด
เออ
ถ้าพอลงทุนปานนี้ก็บ่เห็น
เออ
ไม่พอเหรอ
ผู้ใดผู้เสี่ยง
ไอ้บ้านเดิด
<laughs> ไทบ้านเดิดไทบ้านเดิดเป็นผู้เสี่ยงบ่นี่บ่ไทบ้านเดิด <laughs>
แม่เอ้ยจักสมบัติอีหยังบุบ่ฮู้หม้องสิเก็บไปสิมาแล้ว
เอาก็สมบัติปานใดซั้นสมบัติพิลาจันทร์
ผู้ใด ตั้งชื่อให้ให้มาตั้งชื่อโพดโพแท้ซั่นดอก
สมบัติพิลาจันทร์ปานใดซั้นน่ะ <laughs> เออ
เก็บหยังมาเก็บก็เราก็เรียก ใส่บ่ได้เก็บขึ้นอย่างเดียว
อา โอ
แล้วว่าเก็บมาห้ยัง
เออผู้เก็บหนีก็เก็บหนีผู้เอาเสี่ยงก็เอาเสี่ยง ผู้เก็บมาก็เก็บมา
เอาถิ่มกับพอง
<laughs> บัดนี้คันถามหาเซยติบัดนี้ <laughs>
เขาก็ฮู้ว่าเอา
งึดเนาะ จ่มเสยแม่นบ่ จ่มเสย
เอาไปไล่เกาเลิศลั่งนะ
ทำบ่ได้เยอะไป อยู่นี่ล่ะเอาไป
ต่อไปสิบ่ได้ซื้อฮอดรถตู้พู้นติมาเก็บ
หกล้อ
หกล้อรถตู้ก็บ่พอ
บ่หกตัวบ่พอ
โอ๊ยเนาะ
กระเทิน ต้องหกล้อ เห็นบ่รถรับส่งนักเรียนบ้านแพงนะ
รถกานต์ชัยเบอร์ใดนี่บ่
จ้ะ ป้ายทะเบียนอันแล้ว
9548
ทะเบียนบอลนะ
ทะเบียนใดล่ะ
รถตู้ขาว
88นั่นน่ะ
8865นะ อันแล้ว
อุ๊ย วัน มันจะออก อะไรนะวันพฤหัสจะออกวัน
เจ้าอย่าไปลื้อออกมาซุ่มนั่นเจ้าอย่าไปลื้อออกมา บ่ได้ยุ่งเกี่ยวเลยส่วนนั้น
ซื้อไว้เลยซื้อไว้เลย เพราะว่ามันพฤหัส ออกวัน
เขาบ่พอกินอีกแล้วมื้อนี้
ทำไมอะ
ทางแดงนั่นเบิดตั้งแต่บ่ทันออกจากงาน
เราแค่น้อยบ่
บ่12คือเก่า12หวดคือเก่า
หมายถึงเรากินเขากินเยอะ มันเป็นไร
ถ้าบ้านงานบ้านใดยามมื้อเช้าตื่นขึ้นมีของขายน่ะ
เออ
เปลืองข้าว
อันนี้บ่มีติ
ฮะ
อันนี้เขาก็มีคือกัน
ไม่มื้ออื่นเช้าเฮาสิแต่เช้าละมั้งเพราะว่าเฮาเริ่มตอนไหนเพราะว่าเฮาเดินทางไกลเด้มื้ออื่น
ไสล่ะ
โคราช400
เขาสิบ่ได้เก็บแต่ดึกอยู่บ่สอดแจ้งอยู่ติหือ
ก็สิประมาณตี 3ก็เก็บเวทีล่ะเก็บประดับเก็บ ตี 4ก็น่าจะเลิก หนูก็สินึ่งข้าวแต่ตี 2ก็ปกติหนูนึ่งตี 3ได้เสริมสองหวดแล้ว
เขาก็สิซื้ออั่นรถของอั่นอุ๋งอิ๋ง
ลา ได้อะไรรับประทาน
บองปลาแดก
สุดนี่คือบ่เห็นหนุ่ม
ซื้อมามื้อนี้แหม
น่ะ
ซื้อมา สามชุด
สุดเท่าไหร่ สวยอ่ะ แม่ถ้ามันเข้มกว่านี้มันจะสวยนะ
มันมีคนละสีมีสีอื่นอยู่
อันนี้มันสีผู้ดี
ข้อยไปพ้อร้านมื้อวานนี้ร้านตลาดที่เราไปน่ะบ่มีเลยบ่สวย อันนี้มีแต่หม้องสวยๆเขาขายอะ
ดินมันเนาะ
เออ
นะข้างหลังดู ข้างหลังมันบ่เสริมเลยว่ะสีพื้นเลย สีเดียวเลย มันน่าจะแทรกเนาะ เพราะว่าข้างหลังมันเป็นเปื้อนแล้วมันขาวโพดนะแม่น่าจะเอาตัวนี้ไปเสริมนั่นแน่ เนี่ยตรงแขนมันนี่แม่ ข้างหน้าเอาสีนี้แหละแต่ข้างหลังให้มันเป็นสีแขนแทน
ข้อยก็เอาผ้ามาสาม
อย่าว่าหนูบ่ซ่อมเด้อหนู
<laughs> ข้อยเอาผ้ามาสามชุดบัดนี้ เดี๋ยวให้แม่ไปซื้อเสื้อผ้าก่อนเด้ซั้นดอกนำมันสามชุดสี่ชุดพู้นแหล้ว
บ่น่างอบ่
เกี่ยวกันหยัง
ว่าทาดู
อยู่ที่แม่
เมื่อวานเจ้าคือบ่ย่างไปกับแม่ อู้ปานาดเอ้ยสิฉันไปย่างน้ำพันอย่างไรหัวเข่าฉันฉันไปย่างทันเราหรือสัน
ไปก็บ่ได้ดอกเจ้าไปนั่งโดนไปท่าอยู่ในธ.ก.ส.พู้นน่ะ
จังไดก็ว่านี่ฉันย่างน้ำคุณแม่สันดอก
ไปขึ้นเงินอยู่ในธ.ก.ส.เด้หมู่บ้าน
อ๋อ
บาทกว่า มันจะมีร้านหนึ่งเขาเอา2 บาทอะ เขาหักเปอร์เซ็นต์ร้อยละ2 บาทอะมีร้านหนึ่ง แต่เราไม่เอาเราไปเอาไปขึ้นที่ธ.ก.ส.บาทเดียวบาทกว่า เดี๋ยวก็ไปจักหน่อยสิไปทำบุญจักนิดหนึ่ง
มาไปหลานสาวองอิงองอัน
สงสัยบ่ทันมาบ่บ่เห็น
อยู่ไสบุ
มาไปบุบ่เห็นมาเขาก็สินอนพักผ่อนตั่ว พักผ่อนลุกขึ้นเขาสิไปหาอาบน้ำอาบในค่ำพู้นแหล้วจั่งเข้าซุ้ม
ลั่งไม่เฮ็ดตรงๆคือเรา เออพูดนะเอาลงมาอย่างให้มันขันเฮ็ดอย่างนั้น มันมาขันลั่งเลยนั่นเสือพูด
<laughs> จักเอาหยังไปเสี่ยงไว้แหน่ติ <laughs> โอ๊ยเนาะ
อันนี้จมว่าวินเดี๋ยวบัดนี้
บ่นอนบ่หลับ
บ่แม่นไปคุ้มเฮ็ดเมีย
โอ๊ย ตุ้มหูผู้ใดใส่ให้มาโพดแท้ ข้อยจักสิกินหยังดอก ข้อยก็มีปลาแดกบองบองไว้แต่มื้อวานนี่ ต้มปลาบ่
แต่ดอกนุกนี่เป็นเปิดเปิดได้นายเฮ็ดหยังหนูก็บ่อยากซิมหอดบ่อยากซิมให้นั่งตองกับผัวคนเขาซิม ซิมแม่แม่
ตักต้มปลาไว้จักตอนสองตอนก็ดี เอาตอนๆมัน เดี๋ยวไปหาแนวมาใส่ก่อน
มาเอาเขาใหม่เด้อมาเขาห่อนเด้อ
จาม ข้าวฮ้อนคือเป็นตาเหนียวแท้
ว้านี่หนูกำลังสิใส่
โอ้โอ้เออเดี๋ยว
หนูสิโปะใส่กันเลย
อย่าฟ้าวเด้ออย่าฟ้าวเด้อ
เอากระเพาะอันใส่ใหม่บ่
เอาอันใส่ไหมนั่นล่ะ ฮะ อะไร เอาของไปไว้แล้วมานี่ เอาของไปไว้แล้วมาพี่ อาบน้ำแล้วบ่ ฮะ เออ มาแป๊บนึง โนด อย่าคนอย่าคนตักเอาตอนมันโหลด คนมันหมุน พี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เดี๋ยว หาแนวกินก่อนหิวข้าวแล้ว